สวัสดีค่ะยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะวันนี้ก็จะมาทำปลานึ่งมะนาวนะคะ ปลานึ่งมะนาวปกติแล้วช่องยายก็จะเป็นช่องธรรมชาติเนาะ วันนี้ยายก็ อา จะทำปลานึ่งมะนาวนะคะปลานึ่งมะนาวเพราะว่า นี่นะคะผัก ผักรองนะคะทุกท่านค่ะ ยายก็ใส่ผักรองก่อนนะคะ ทำปลานึ่งมะนาว เอาไปทำวิดีโอไม่ได้ ก็เลยทำ กับข้าวลงแทนนะคะขอโทษขออภัยด้วย <laughs> ช่องช่องธรรมชาติเอ๊ะทำไมต้องมีทำกับข้าวนะคะ ปลานิลนะคะปลานิลนึ่งมะนาวอันนี้ก็ปลานิลนะคะปลานิลนะคะ ยายมั่งเสร็จแล้วนะคะยายมั่งเสร็จแล้วล้างเสร็จแล้ว ทีนี้ยายก็ใส่นึ่งนะคะทุกท่านค่ะ ใส่นึ่งนะคะ ยายเตรียมไปซื้อมานึ่งละ นะคะ อ่า โอเคนะคะตอนนี้เราก็จะมาเตรียม เตรียม น้ำจิ้มใบราดนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาตำน้ำจิ้มกันนะคะทำแบบง่ายๆนะคะทุกท่านค่ะถ้า ใคร อยากกินก็ ทำแบบง่ายๆเลยค่ะก็ ใส่พริกลงไปนะคะ ตำเครื่องปรุงพริกค่ะยายก็ใส่พริก อ่าห้าเม็ดเนาะ แล้วแต่ คนชอบเนาะ คนชอบแล้วก็เทียม นะคะแล้วก็รากผักชีนะคะทุกท่านค่ะ รากผักชี รากผักชีนะคะ อันนี้ก็ มะนาวกับซีอิ๊วขาวเดี๋ยวจะใส่ทีหลังนะคะเพราะว่า ยาย กินเค็มไม่ได้ค่ะกินเค็มไม่ได้นะคะ ยายกินเค็มไม่ได้ แล้วเรามาตำกันนะคะ น้ำจิ้มไว้ราด ไม่ต้องตำละเอียดเกินไปนะคะเอา พอประมาณ ราดแล้วมันก็จะได้ส สวย ยายไม่ตำละเอียดเกินไปนะคะตำพอแต่ พริกกระเทียมแหลก ทีนี้ก็กระเทียมแหลกเลยนะคะ เทียมแหลกเลยยายก็เอาน้ำตาลใส่ไปนะคะ เพราะน้ำตาลน่ะมันต้องเน้นน้ำตาลเพราะมันจะได้รสสามรสนะคะยายใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งนะคะ ช้อนสักช้อนครึ่งเนาะ ช้อนครึ่งน้ำตาลทรายยายมีแต่น้ำตาลทรายนะคะทุกท่านค่ะ มีแต่น้ำตาลทรายเพราะถ้าใส่ นิดนึงมันก็ไม่ตัดรส อันนี้ก็ชูรสนะคะ ชูรสก็ใส่พอประมาณนะคะทุกท่านค่ะ ยายเป็นโรคไตยายกินชูรสเยอะไม่ได้ พอประมาณนะคะ ตอนนี้ยายก็คลุกลงไปเลยนะคะ คลุกลงไปแล้ว ให้มันเข้ากัน ทีนี้ยายก็เอามะนาวนะคะปลานึ่งมะนาวก็ต้องมีมะนาวนะคะทุกท่านค่ะ เอา มะนาวก็แล้วแต่รสชาติชอบใครชอบมันนะคะ ชอบใครชอบมัน บีบมะนาวไป สามซี่ ปลา นึ่งมะนาวต้องมีสามรสนะคะ ยายกินเค็มไม่ได้ยายก็ ใส่ซีอิ๊วขาวถ้าใครชอบน้ำปลา ใครกินเค็มได้ก็ใส่น้ำปลาเลยนะคะ ใส่น้ำปลาเลย นี่นะคะ ยายก็ จะกินแค่ประมาณช้อนชาหนึ่งนะคะใส่ช้อนชาหนึ่ง ยายจะใส่เยอะไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็เริ่มชินปากแล้ว ก็เป็นโรคไตเนาะ โรคไตจะกินเยอะไม่ได้ โอเคนะคะ เท่านี้ก็เราก็ได้น้ำจิ้มไปแล้ว อืม ถ้าใครแบบว่าชอบรสไหนก็ทำรสนั้นนะคะยาย กินประมาณรสนี้ อืม กำลังพอดี กำลังพอดีของยายนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า ตอนนี้เรามาดูกันนะคะว่าปลาสุกแล้วนะคะ ปลาสุกแล้ว ปลาของยายสุกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเอาน้ำจิ้มราดลงไปนะคะน้ำจิ้มนี้เตรียมไว้ ราดลงไปค่ะ ราดลงไปกับเนื้อปลานะคะ เทเลยก็ได้ยายยายจะเทเลยนะคะ เทแล้วก็ แบะๆให้มันเข้านะคะ อืม แล้วก็ ยายก็จะมี ผักนะคะผักกาดขาว ยายใส่ข้างๆ กาดขาวยายเรียงข้างๆเพื่อเพื่อจะใส่ให้มันเป็นซุปนะคะ ยายเน้นกินผักค่ะยายเน้นกินผักนะคะ ทุกท่านค่ะ อืม เน้นกินผักนะคะ เนี่ยก็จะมีมะนาวนะคะ มะนาวตั้ง รอบตัวปลานะคะ แต่งเติม <laughs> ใส่เยอะเดี๋ยวก็ จะเปรี้ยวแล้วก็จะมีผักชีนะคะผักชีผักชีโรยหน้า ผักชีโรยหน้านะคะแล้วก็ต้นหอมค่ะต้นหอม ทับเข้าไปนะคะ ยายจะโรยโปะไปเลย เดี๋ยว เราจะมาดูกันนะคะว่า จะเป็นแบบไหนปลานึ่งมะนาวของยาย ตอนนี้ก็ปลานึ่งมะนาวของยายก็สุกแล้วนะคะทุกท่านค่ะนี่นะคะมาทานข้าวด้วยกันนะคะทุกท่านค่ะ มาทานข้าวด้วยกันคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามยายขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย